สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนหว่านแหนะครับ พี่น้อง ก่อนอื่นเราต้องเอาแหมาก่อนนะครับ ถ้าไม่มีแหมันจะหว่านไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมเอาแหมาก่อนนะครับ พี่น้อง ได้แหแล้วนะครับ เราก็ต้องรวบมา นี่รวบมา แล้วเราก็วัด ให้มันเท่าหัวตัวเองนะครับเนี่ย มันเท่าหัวตัวเอง เท่าหัวไหม เข้ามาอีก แล้วก็ปล่อย ปล่อยตรงนี้ ปล่อยจิ๊บนะครับพี่น้อง รวบตรงกลางนะครับ รวบตรงกลางนะครับ <laughs> นี่ แล้วก็ปล่อยมาทางนี้นะครับ เราจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ พี่น้องวันนี้ ส่วนหนึ่งแบ่งมานะครับ พี่น้อง นะครับ พี่น้อง เอาใจซอก ก็เราถนัดข้างซ้ายเราก็ใส่ข้างซ้ายนะครับ ใส่ข้างขวานะครับ ใส่ศอกนะครับ แบ่งตรงนี้ เห็นไหมครับ แบ่งตรงนี้มาเลยนะครับ ให้มันเป็นสามส่วน แบ่งให้มันเท่ากันนะครับพี่น้อง แบ่งมา เนี่ยให้มันเท่ากันนะครับพี่น้อง เนี่ย แล้วเราก็มาเคลียร์เศษไม้เศษอะไรนะครับ นะครับ โอ้ย อะไรเนี่ย มันข้องกันพี่น้อง พี่น้องมาข้องกันนะครับพี่น้อง ข้องกันพี่น้อง เอาออกไป แล้วเราก็หยิบส่วนนี้นะครับ แล้วนี่ทำนิ้วอย่างนี้นะครับ มาหยิบส่วนนี้ ส่วนสามนะครับพี่น้อง มาเลย หยิบส่วนสาม หยิบใส่นิ้วมือตรงนี้นะครับพี่น้อง ใส่เลย ใส่เลย แล้วเราก็แบมาให้หมดเลย มาแล้วครับ เห็นไหมเอ่ย พี่น้องเอ๋ย ห้ามยืนตรงนะครับ ต้องยืนเฉียงๆนะครับ พี่น้อง ใช่ไหมครับ ต้องยืนเฉียงๆนะครับพี่น้อง ดูนะครับ ยืนตรงไม่ได้ มันจะไม่แตกนะครับ มันแตกไม่ได้องศา อ้าว ดู พี่น้องเอ๋ย หนึ่ง สอง ไปนะ ดูแรง ไปทางหลัง ไปอย่างนี้เหรอครับพี่น้อง ก็จะแตกนะครับพี่น้อง ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับพี่น้อง